สับปลาทูครับ สับปลาทูหอมครับผม จะเอาไปใส่ ใส่ลั่นครับ ใส่ลั่นเอียน
เที่ยวว่าจังได
ใส่เหยื่อครับผม ยัดลงไปในปากลั่นครับ ลั่นบั้งเดียวครับผม
แล้วเสียงผาอีกต่างหาก
เอาลูบๆง่ามันแน่ครับจังหน่อย พอให้มันได้กินนะครับ ลูบๆง่ามันจังหน่อยนะครับ ง่าลั่นครับผม ลั่นบั้งเดียวครับสีหมานบ่หมานเบิ่งเอาครับ
หนักนอกของแมงมุมน้ำหนัก
ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าสิเป็นจังใด นะครับสำหรับ ใส่ลั่นในมื้อนี้ ลำเดียวครับ บั้งเดียว นะครับบั้งเดียวโคโล ลำเก่าครับลั่นเก่า แต่ยังใส่งานได้อยู่นะครับ มีความแข็งแรงอยู่นะครับ ไปลุ้นกันครับ ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับ อันนั้นตั้งปากนะครับ ปักติดดินนะครับ แล้วก็ยกหางขึ้นหน่อยนึงนะครับ ยกเพื่อ ตาปลาไหลเข้านะครับ ก็ให้เพิ่นสามารถหายใจได้นะครับ เพิ่นจะได้บ่บ่ตายบ่ บ่เน่านะครับ ให้เพิ่นได้เป็นเป็นอยู่นะครับ สดๆนะครับ เรียบร้อยครับผม เราหวังผลพรุ่งนี้เช้าครับ มาแล้วครับ สิเป็นจังไดครับ มายามสายๆครับผม มาเบิ่งกันครับว่า จะมี ตัวบอนะครับ ใส่ไปแล้ว นะครับ สภาพ เหมือนเดิม นะครับ แต่มาลุ้นตัวกันครับผม หมานบ่หมานมือนี้ มีตัวครับผม ปลาไหลครับหางโพเลยครับ หางโพครับผม แต่บุ้งหัวจักตัวครับเดี๋ยวจะไปที่ออกเบิ้งครับผม ไปรุ่นกันต่อครับ นักครับผม นักแห้ง ลองเบิ้งครับ จะมีจักตัวลั่นบางเดียวครับผม กับเหยื่อสูตรเด็ดครับ ลุ้นกันครับ สาม สามตัว อู้ เอาแห้งครับ ปลาไหลใส่สวยๆครับสามตัว อู้ โดดเร็วแห้งครับ เออคุณบอสนิ่ง นะครับ นิ่งแล้วนะครับ สามตัวครับผม ใส่สวยๆงามๆครับ กับเหยื่อสูตรเด็ดครับ เป็น อ่า ปลาทูหอมครับปลาทูหอม เหยื่อนั่งเหลือนะครับ เหยื่อยังเหลือ ผมว่าผมจะไปใส่ต่อนะครับ ใส่ต่อรอบที่สอง นะครับ รุ่นกันนะครับ กับรอบที่สอง ใส่กระมังบอยูเลยครับ บินออกอย่างเดียว ปลาไหลใส่สวยๆครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้น้ำหน่อยด้วยครับ เราดูคลิปต่อไปครับผม บังเก้านี่ละเงี้ยเก้า สิถืออีกบ่นะครับสิใส่ทิมไว้ คลิปนี้สวัสดีครับ